ペドリへ。厳しいチェックが入ります。柔らかいボール。
仕掛けるか。ボール出たんですけどもね。厳しくプレスにいってますよね。ええ。
さあ、つながるか。ペドリ、ここかわす。ロングボールで展開。絶好の位置、シュート。
いやー、すごい。
決まった。
You back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับคลิปนี้พาทุกคนมาดูแหมต้องเป็นพระเอกของแพ็คนะจริงๆแล้วเป็นพระเอกของแพ็คที่พี่โควางไว้นะครับเปดี้เพราะว่าเป็น big time ครับที่มาที่ไปวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเป็นศึกเอลกลาซิโกในลาลิก้าระหว่างบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดนะครับผมแมตช์นี้เนี่ยเอ็มบัปเป้ซัดแฮตทริกนะครับทุกคนแต่ว่าพี่โคเลือก big time ของเปดี้เพราะว่านี่คือคนที่มี Impact มากๆต่อการเปลี่ยนเกมของบาร์เซโลนาจากที่ตามหลังอยู่กับสู่ชัยชนะนะครับถึงแม้ว่านี้ลาฟินยาก็โดดเด่นนะครับผมทำประตูได้ สอง ประตูนะครับผมแล้วก็ยังมีเฟรันตอเรสที่แอสซิสต์ได้ถึง สาม ประตูเลยนะครับผมแต่ทว่าถ้าให้เลือกมาหนึ่งเนี่ยก็พี่โคเลือกมาเป็นเปดี้ big time นั่นเองนะครับจริงๆในแพ็คนี้เนี่ยก็อาจจะมองว่าเป็นแพ็คของเอลกลาซิโกก็ได้นะมีเอ็มบัปเป้อยู่ในแพ็คด้วยใช่ป่ะมีลาฟินยาอยู่ในแพ็คด้วยนะครับผมแต่ที่มาในภาพรวมอาจจะต่างกันเพราะ big time เนี่ยก็จะระบุที่มาที่ไปอย่างชัดเจนก็คือแมตช์แมตช์นี้นั่นเองนะครับผมแมตช์นี้เปดี้ผ่านบอลสำเร็จถึง เก้าสิบ ครั้งนะครับแล้วก็มีหนึ่งแอสซิสต์โดยเฉพาะแอสซิสต์สำคัญให้กับลาฟินยานะครับผม ยี่สิบสอง ปีนะครับอายุ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เท้าหลักคือเท้าขวานะครับซึ่งก็จะเป็น big time ที่บางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะค่าพลังนี่ทำไมไม่เหมือน big time หรือยังไง <laughs> ซี เอ็ม เอฟ Box to Box นะครับแต่ก็สามารถยืนเอ่อ แอล เอ็ม เอฟ หรือยืนปีกเป็นสูงเป็นปีกสูงเลยก็ได้นะครับผม booster เม็ดแรกเป็น ball protection นะครับแล้วก็สกิลพิเศษก็ตรงกับ meta นะครับ Phenomenal Pass นะครับคนชอบก็ชอบนะบางคนก็ชอบสกิลอื่นมากกว่าอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมเดี๋ยวอัพ auto ให้ดูก่อนนะครับถ้า auto เนี่ย คือด้วยความที่เกรดเป็น big time เนาะบางคนตกใจไม่ไม่แปลกนะครับ <laughs> auto เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้ หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม และขึ้นอยู่กับโค้ชนะครับผมซึ่งเฮ้ยนี่มันจริงหรือว่านี่มันเป็นค่าพลังของ big time ดูค่าพลังไส้ในแบบ auto ก่อนแต่อันนี้ใส่ booster ไปแล้วเม็ดแรกนะครับผมค่าพลังเกมรุกเนี่ยน้อยเจ็ดสิบสามนะครับผมอาจจะเป็นตัวที่อยู่กลางๆตอนลึกมากกว่า ball control dribbling ในเวอร์ชันเด่นที่ความพลิ้วนะครับผมครองบอลเลี้ยงบอลดีแล้วก็ passing ค่อนข้างสูงนะครับอันนี้เป็นกลุ่มค่าพลังที่เป็นสาย playmaker นะแต่ล่างนี้เป็นสไตล์ box to box แต่ถ้าเกิดว่า auto อะครับ ซี เอ็ม เอฟ มันจะมี defending ใส่มาด้วยนะครับมันก็จะมีค่าพลังเกมรับ แถมมาด้วยนะ แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสี่ แปดสิบหก ซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ speed แปดสิบเจ็ด นะครับ อาจจะดันถึง เก้าสิบ ได้ถ้าเกิดชอบ box to box สายความเร็วนะครับ speed ต้น แปดสิบสี่ เตะแรงก็พอตัวนะครับ ความอึดจริงๆ ต้องเป็น แปด ปอนด์นะครับ แต่ว่า stamina ร่างนี้ใส่มา แปดสิบเก้า แบบ auto นะครับ ที่สำคัญอีกหนึ่งจุดเด่นของเปดี้ที่บางคนอาจจะมองข้ามคือใช้ สอง เท้าแบบ perfect นะครับ regularly กับ very high นะครับ ทีนี้ในการอัพค่าพลังนะครับ ถ้าเกิดใครจะไปสูงสุด หนึ่งร้อยสี่ นะครับ เราอาจจะต้องมีโค้ชที่มันไป boost stat ของกองกลางเนาะ ซึ่งบางคนส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่มีไม่ได้ใช้กันนะครับ แต่อัพให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าจะไป หนึ่งร้อยสี่ นะครับผมอาจจะต้องลด passing เลยนะครับผม passing จากเดิม สิบสอง นะครับ ลดลงเหลือ สิบ นะครับ แล้วก็ defending นะครับ defending auto เนี่ยแปดก็ลดลงเหลือเพียงแค่ สี่ เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ dexterity เพิ่มเป็น ห้า นะครับ lower body strength เพิ่มเป็น สิบสอง นะครับผมก็จะเป็น ศูนย์ สิบแปด ห้า สิบสอง ศูนย์ สี่ อันนี้ในกรณีที่ขึ้น หนึ่งร้อยสี่ นะครับผม ใช้คำว่าขึ้น <laughs> อาจจะฟังดูไม่สูงแต่มันก็คือขึ้นจริงๆนะครับนะแล้วก็ใช้ booster เป็น booster เทคนิคด้วยนะครับสำหรับโค้ชกองกลางบางคนเท่านั้นนะประมาณ สองสาม คนที่สามารถใช้ได้ซึ่งก็เป็นโค้ชที่ไม่ค่อยมีคนใช้กันเท่าไหร่นักนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่าสำหรับเปดี้เนี่ยถ้าจะเอาแบบมาตรฐานแล้วก็ค่าพลังข้างในสวยแล้วก็ตรงกับโค้ชที่เรามีอยู่ส่วนใหญ่เนี่ยก็แนะนำที่ หนึ่งร้อยสามแล้วกันนะครับผม passing เนี่ยใส่แค่ เก้า อันนี้ ร้อยสาม ที่ผมคิดว่าน่าจะลงตัวนะครับผม dribbling เจ็ด นะครับ Dexterity สี่ Lower Body Strength นะครับ อันนี้ผมจะขอเพิ่มความอึดนะครับ ให้เป็นเปดี้แปดปอดคนเดิมนะ <laughs> Defending ผมจะใส่แค่ สาม พอนะครับผมอ่า point ที่คืนมาตรงนี้นะฮะเราจะไปเน้นที่ความอึดความเร็วนะครับผมก็คือ Lower Body Strength นะครับผมแล้วก็ Dexterity ความคล่องนะครับผมแล้วก็เรื่องของ speed ต้นเรื่องของ balance นะครับผม Dexterity ผมใส่เป็น เก้า นะครับผมแล้วก็ Lower Body Strength นะครับผมใส่ไปให้เป็น สิบเอ็ด นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด ศูนย์ สาม นะครับอันนี้ในกรณีที่ผมคิดว่าเหมาะสมนะสำหรับ หนึ่งร้อยสาม ข้างนอกนะครับแล้วก็ไส้ในนะครับผมก็จะค่อนข้างสวยที่สำคัญคือไม่ต้องใช้โค้ชแบบขีดจำกัดด้วยนะครับเราใช้โค้ชตามที่เราใช้อยู่เลยนะแถม booster นะครับผมไม่ต้องเจาะจงก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าจะไป หนึ่งร้อยสี่ ตามที่บอกเมื่อกี้ก็ต้องใช้เป็น booster เทคนิคนะครับแต่ถ้าเป็น หนึ่งร้อยสาม แบบนี้นะครับข้างในสวยไม่ต้องจำกัดโค้ชนะครับผมก็สามารถใช้ booster ได้หลากหลายเลยนะครับผม booster ที่เพิ่ม Striker Instinct Agility Hard Worker Shooting Free Kick อะไรพวกนี้คือได้เกือบทั้งหมดเลยเราใช้ Random Booster ก็ได้นะครับผมสำหรับการอัพแบบนี้นะครับอืมค่อนข้าง ยืดหยุ่นกว่านะครับไม่ต้องไปแบบโอ้ต้องเอาค่าพลัง overall สูงสุดต้องไปเปลี่ยนโค้ชตามนักเตะนะครับขนาดนั้นนะครับผมนะดูค่าพลังไส้ในนะก็ไม่ได้ไม่ได้แผ่วไปนะครับความคล่องก็ยังดูดีอยู่นะครับเห็นไหมเรื่องของ passing ก็ยังดูทรงดีอยู่นะครับถึงแม้ว่าเราอาจจะลดไปบางอย่างนะครับผม defending นะครับเราคงไว้ สาม แต้มก็ยังมีแบบ engagement ช่วยหน่อยๆนะครับในขณะที่เราได้เพิ่มขึ้นมาก็คือความเร็วความคล่องนะครับ speed เราเพิ่มเป็น เก้าสิบเอ็ด นะครับนี่ speed ต้นเป็น เก้าสิบ เอาไว้จังหวะออกตัวนะ box to box เตะแรง แปดสิบหก นะครับผม balance ทรงตัว เก้าสิบห้า นี่ได้ความคล่องขึ้นเลยนะ เก้าสิบห้า แต่ได้ความอึดเพิ่มเป็น เก้าสิบสี่ ด้วยนะครับ กับเป็นเปดี้คนดีคนเดิมหรือไม่ สกิลที่ติดตัวมานะครับ ก็เป็นสกิลสายคล่องเลยนะฮะ มี double touch cut behind turn sole control นะครับผมสกิล pass เพียบนะครับ one touch pass through passing pinpoint crossing outside curler phenomenal pass นะครับ สกิลเกมรับ track back interception นะครับแต่ยังขาดสกิลที่โคตรสำคัญไปก็คือ weighted pass อันนี้ควรจะต้องใส่เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดยืนสูงนะครับ ใส่ shooting skill พวก first time shot long range shooting long range curler ถ้ายืนต่ำนะครับ ก็เน้น defending skill ไปด้วยที่ขาดไป
シャビからネイマ ール、自分で行く。
man marking blocker sliding อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืม fighting spirit นะครับผม
さて北澤さん、今 日のこのゲーム注目すべき選手を教えてください。
เข้าสู่ประเด็นสำคัญของเปดี้ก็ครับก็คือว่านี่เป็น
そうですね。バストニでしょうね。
big time ที่ค่าพลัง
パワーやスピードで
ค่อนข้างน้อยนะครับผมถ้าว่ากันตามตรงถ้าเทียบกับนักเตะระดับสากลนะครับไม่ได้เอาพวกการ์ดญี่ปุ่นการ์ดลีกอื่นเฉพาะเจาะจงออกไปนะครับเปดี้ต้องเป็นการ์ดสากลนะครับผม
お互いに様子を伺いながら進んでますが、どこかで攻撃のスイッチを入れていきたいです。
シャビ
คือไม่ต้องมีเงื่อนไขในเรื่องของ booster ต้องจัดทีม color เดียวกันอะไรพวกนี้จากลีกเดียวกันไม่ต้องขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นควรจะต้องเป็นค่าพลังที่ค่อนข้างสูง
ペドリチームを引っ張る活躍を見せられるでしょうか。さあ、つながるか。
สำหรับเกรด big time บางคนก็คาดหวังว่า
ここはつながりません。
big time แต่ละแพ็คเนี่ย
からビージャー、
ค่าพลังจะต้องไม่น้อยต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้า
ペドリ。
นะครับผมแต่สำหรับเปดี้ที่ออกมาเนี่ยนะ
からですね、空いてますからね、縦行きたいところですよね。
ก็ก็ต้องว่าตามตรงว่าค่าพลัง overall ค่อนข้างผิดหวังสำหรับพวกเราส่วนใหญ่นะครับผมแต่สำหรับใครที่อาจจะเน้นในเรื่องของ
ゲーム
まあ確かにそうなんですけどね。
การใช้งาน ค่าพลังเหมาะสมกับตำแหน่งและค่าพลังไส้ในมากกว่าค่าพลังข้างนอกเนี่ย
逆にボールを奪った時にはまた次の選手に出す形で
ก็อาจจะมองว่า
から
ルイス・スアレスからフェルナン ド・ トーレス。
มันก็เป็นอีกหนึ่งตัว box to box ที่อาจจะเป็นตัว top top ของ tier ได้หรือเปล่านะครับผมพอจะวัดไปวากับพวกโลธามาเทอุสกาเลนซีดอฟ
さあ、このゲーム、リオネル・メッシの登場です。もはやこのボールをカットします。
ได้หรือไม่นะครับผมเนาะที่เป็นตัวตัว Epic หรือแม้กระทั่งพวก
シャビ、
Showtime box to box อื่นๆนะครับถ้าเกิดใคร
裏へ のスルーパス。よんじゅうさんぷんです。
ขาดนักเตะที่เป็นกองกลางสายมดงาน box to box เนี่ยก็คงต้อง
に渡る。
ต้องหันมามองนะครับว่าเปดี้มีของอะไรหรือไม่นะครับผมจังหวะที่คุณเห็นส่วนใหญ่อยู่นี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของจุดเด่นของเปดี้เลยนะเรื่องของความคล่องครับผมการไปกับบอลมีความคล่องตัวมากๆนะครับใครที่เคยเล่นเปดี้ร่างเก่าไม่ว่าจะเป็นการ์ด
ペドリ、ペドリ、シュートメイラス、さらにいってんを追加し、にたいゼロとしています。
立て続けでしたよね。
เขียวการ์ดไฮไลท์เมื่อก่อนนี้
はい。
このゴールをきっかけに選手の流れをつかめたんです。
นะครับผมก็จะรู้อยู่แล้วว่าเปดี้เนี่ยเป็นตัว
シュート、
ที่อาจจะพูดกันตรงๆอาจจะเหมาะกับสไตล์
横下です。
Creative Playmaker มากกว่าด้วยซ้ำหรือไม่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ stat ความคล่องนะครับผมการเลี้ยงบอลครองบอล
バルセロナとしては、ここはまだリスクを冒す時間帯じゃないので、失点しないようにじっくりいくことが大事ですよね。
มีความพลิ้วในตัวนะครับมีbalance สูงนะครับแล้วก็เรื่องของการจ่ายบอลโดยเฉพาะร่างนี้เนี่ยก็ใส่ passing มาค่อนข้างสูงแล้วก็
さあ、つながるか。
phenomenal pass ด้วยนะครับถ้าว่ากันตามตรงนะเอามายืน
どうだ、シュート、
オフサイド。
สูงเนี่ยก็น่าสนใจแต่ผมก็จับยืนสูงดูนะครับผมเออเอาเป็นตัว killer pass ให้กับเพื่อนๆเนี่ยคล้ายๆทำหน้าที่เป็นเอ่อ creative playmaker ไปเลยยืนถึงสูงเนี่ยครับผมผลลัพธ์จากการยืนสูงเน้นเกมรุกเนี่ยก็คือว่าค่อนข้างพลิ้วนะครับผมเล่นสายเป็นสายคล่องเลยนะครับผมจ่ายบอลก็ดีแถมสกิลพิเศษก็มีประโยชน์มากๆในพื้นที่
ペドリ、ディフェンス、これをよ
ね、いいボール出たんですけどもね。
แคบๆนะครับไม่ต้องหันหน้าหันหลังมากนะครับเนี่ยดึงกองหลังดึงกองกลางใช้เหลี่ยมแล้วกันนะครับผมในการประคองบอลไว้นะครับผมหาจังหวะดูช่องเปิด
ですよね。
ここはかわせません。
เมื่อไหร่นะครับผมก็จ่ายทันทีนะครับผมจังหวะแบบเนี้ยเปดี้มีประโยชน์มากๆนะครับผมแต่เมื่อใดก็ตามนะครับผมที่
ありますからね。
シュワミ
จังหวะเปดี้เหลี่ยมต้องยิงประตูเอง
さあ、このセカンドボール。
อันนั้นแหละครับผมนั่นคือจุดอ่อนที่เราเห็นได้ชัดนะครับเนื่องจากว่าเปดี้
バルセロナとしてはこのままちょっと込み上げてなかったですけど、このまま終わってほしくないですよね。
จะไม่ใช่สายจบนะครับค่าจบสกอร์ค่อนข้างน้อยนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเอาไปยืนสูงเป็นกลางรุกนะครับหรือว่า
スルーパスを狙う。
ซี เอ็ม เอฟ นี่แหละแต่ว่าตั้งยืนสูงๆหน่อยแน่นอนต้องมีจังหวะที่ต้องยิงเองนะครับใครจะไปเล่นแบบต้องรอจ่ายให้เพื่อนอย่างเดียวนะ
中へのクロス。リバウンドからルイス・スアレス。
มันต้องมีจังหวะยิงเองด้วยนะครับผมอันนั้นอาจจะเสียเปรียบหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นจังหวะจ่ายนะครับผมบอกเลยว่าจังหวะคุกคิกคุกคิกยกบอลจ่ายบอลแบบพื้นที่แคบๆนะเราก็ไม่ต้องแบบจัดระเบียบร่างกายเยอะนะครับกดจ่ายไปเลยแต่จุด
中選手にも輝いているんですよね。彼の魅力教えていただけますか。
まずはスピードですよね。
อ่อนที่เห็นเลยหลังจากที่เราลองเล่นนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการจังหวะจ่ายนะครับผม
相手ディフェンダーを置き去りにする瞬発力がありますし、
มีบางครั้งที่น้ำหนักมันจะขาดขาดเกินเกินนะครับสองนะครับสำคัญมากๆเลยฮะนี่ครับผมแรงปะทะครับผมเนื่องจาก
収まればね、シュートまでいけたね。
裏へ届くか。
ค่อนข้างตัวเล็กนะครับผมแล้วก็ความแข็งแกร่งก็น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
どうだ、インターセプト。
อาจจะเสียเปรียบนะครับในเรื่องของแรงปะทะที่ต้องปะทะกับกองกลางฝั่งตรงข้ามนะครับเวลาโดนเบียดโดนแซะเนี่ยก็จะเสียจังหวะเสียเหลี่ยมแล้วก็ทำให้เสียบอลเสียการทรงตัวนะครับถึงแม้ว่าจะมี
これをカットします。ペドリ、ペドリ、ペドリ、このゲーム活躍を期待されています。
balance ที่สูงแต่ว่าค่อนข้างตัวเล็กนี่ทำให้ส่งผลกับเกมค่อนข้างมากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเล่นให้มีประโยชน์เนี่ย
柔らかいボール。
ที่สุดนะครับก็ก็หลีกเลี่ยงการเข้าปะทะนะครับเน้นการจ่ายบอล killer pass สวยๆอันนี้ทำได้บ่อยนะครับผมแต่อย่าลืมฮะอย่าลืมไปใส่
足元のクロス。
weighted pass นะครับผมถ้าไม่ใส่เนี่ยถึงแม้ว่าจะมี
さあペドリ、
pass ค่อนข้างดีมี phenomenal pass นะครับผมจะส่งผลต่อศักยภาพมากๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการจ่ายแทงทะลุช่องนะครับมีจังหวะขาดขาดเกินเกินอยู่นะครับเบาไปแรงไปมีให้เห็นนะถ้ายังไม่ได้ใส่สกิล
これをエッジ。サビ。裏へ届くか。
weighted pass นะครับผมเพราะฉะนั้น
さあご覧のようにゲームはすでに始まっております。
แนะนำให้ไปใส่เลยนะครับผมก็หลักๆเราจะเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับผมคือถ้าเกิดใครที่ที่ดูแค่ stat บางทีในบางมุมมองเนี่ยคุณอาจจะไม่เห็นนะว่าจุดอ่อนเป็นยังไงจุดแข็งเป็นยังไงนะครับผมเนี่ยจุดแข็งคือความพลิ้วครับผมเล่นบอลกลางสนามนะครับผมไปกับบอลได้ค่อนข้างดีถ้าอัพแบบเน้นแบบนี้นะเออผมเน้น
このハイレベルな両チームの対戦、目の離せないキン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 になりそうです。エジミウソン、ペドリへ厳しいチェックが入ります。
speed เพิ่มขึ้นนะครับผมเน้นความอึดเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็เน้นเรื่องของ balance ทรงตัว speed ต้นนะครับทำให้การไปกับบอลเนี่ย ค่อนข้างดีนะครับแล้วที่เหลือก็เป็นจังหวะจ่ายขึ้นอยู่กับไอเดียของคุณนะครับว่าจะยกจะตักจะแทงจะทุช่องจะทำชิ่งอะไรยังไงแค่ไหนนะครับผมพื้นที่ต่อๆไปมันก็เปิดนะครับเขาอาจจะไม่ใช่พระเอกที่คอยจบสกอร์ให้กับเรานะครับผมเพราะฉะนั้นอาอาจจะไม่เหมาะสำหรับการยืนสูงเป็น
柔らかいボール。ここはディフェンスの対応。絶好の位置で受ける。
เอ เอ็ม เอฟหรือตั้งเป็นตัวสูงๆเลยนะครับนี่แต่เป็นตัวจ่ายจากพื้นที่ที่สองแล้วกันนะครับพื้นที่กลางสนามนะครับไม่ต่ำจนเกินไปไม่สูงจนเกินไปนั่นคือพื้นที่ของเปดี้ที่จะแนะนำนะครับยังไงก็ตามครับผมภาพรวมนะครับจากที่ได้พูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยก็ถามว่าเปดี้
ロングボールで展開。このボールに触ります。コロムアニ。
big time เก่งหรือเปล่านะถ้ามองในเรื่องของการใช้งานนะครับมันก็พอใช้ได้นะจริงๆแต่ผมก็ยังผิดหวังเหมือนกับหลายคนอยู่นะครับผมไม่ได้ผิดหวังในตัวเปดี้นะเปดี้ก็คือเปดี้ตามที่พี่โคทำมาอยู่แล้วสไตล์แบบนี้ stat แบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าผิดหวังที่การ์ด
はい、ありがとうございます。
big time ควรจะต้องมีค่าพลังสูงกว่านี้อีกสักหน่อยได้หรือเปล่าพี่โคนะ
放送時間もなくなってきました。
ร้อยสี่ก็แบบว่าต้องมีเงื่อนไขซะเหลือเกินนะครับผม
解説は北澤豪さんで
big time ควรจะต้องสักหนึ่งร้อยห้าด้วยหรือไม่ครับขอบคุณคุณน้ำพุด้วยนะครับสำหรับ
北澤さん、
ไอ ดี Review นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ありがとうございました。ありがとうございました。バルセロナ見事。
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
見てまいりましょう。
I thought I would never be fine.
サイド紹介です。向かって右のエンドから攻めるのがバルセロナ、
I strive just to say I'm alright.
左側 がサレルニターナ。
And for the first time in a long time, I'm alright.
ペドリ、ここかわす。
I've seen a lot of change,
ここはドリブルで上がる。
been through a lot of pain.
お 見事、このパス。
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.